รายการเดี๋ยวเราจัดให้คุณซื้อ เป็นรายการพิเศษที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันความรู้และเทคนิคเกี่ยวกับการจัดซื้อ จะมีการ on air ทั้งหมด 8 ตอนเท่านั้น พิธีกรผู้ดำเนินรายการ ผู้เข้าแข่งขัน และทีมงานทั้งหมด คือนิสิตที่กำลังศึกษาวิชาการจัดซื้ออยู่ในปัจจุบัน โดยมีความคาดหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะได้ทั้งประโยชน์และความสนุกสนาน หากมีข้อมูลใดผิดพลาด ทางทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเดี๋ยวเราจัดให้คุณซื้อ EP นี้นะคะ เราจะพาไปซื้อของกันซื้อของมาขายกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราถึงสถานีวัดมังกรแล้วนะคะ สถานที่ที่เราเลือกไปซื้อของกันวันนี้นะคะ ก็คือสำเพ็งค่ะ เพราะว่ามีสินค้าราคาส่ง แล้วก็มีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างไปกัน เยาวราชขึ้นชื่อว่าของอร่อยนะคะ ขอแวะกินก่อน ตอนนี้นะคะ เรามาถึงสำเพ็งเรียบร้อยแล้วเรามากับกูรูคนที่เดินสำเพ็งบ่อยที่สุดค่ะ คุณเตยค่ะเย้
สวัสดีค่ะ
คุณเตยนะคะขึ้นชื่อว่า เป็นฝาแฝด <laughs> Let's go Let's go อย่างเช่นอันนี้เนาะสมมติว่าเราอยากได้สร้อยข้อมือแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เขาไม่มีราคาข้างหน้าแต่ว่าเราจะมาดูราคาข้างหลัง ข้างหลังจะมี2ราคาก็คือ อันนี้คือราคาขายปลีกชิ้นเดียว130 บาท แต่ถ้าเราซื้อยกโหลจะอยู่ที่95 บาท เพราะฉะนั้นมันจะถูกลงมากๆถ้าเราซื้อยกโหลนะคะที่นี่ ที่นี่นะคะ จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ของเครื่องเขียนมากกว่าเนาะแล้วก็จะมีตุ๊กตา ของที่นี่จะค่อนข้างเยอะ เยอะมากที่นี่ แพ็คใหญ่ๆอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะอยู่ที่1แพ็คละ90 บาทเท่านั้นเฉลี่ยชิ้นละ3 บาท อยู่ที่30 ชิ้นต่อแพ็คนะคะ อันนี้ น่ารักมากๆซื้อไปขายชิ้นละ5 บาท ก็ได้กำไรนะคะ ตรงนี้นะ
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินกันมาเกือบสุดซอยแล้วก็เลยมา พักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะถามครูรูนะคะ ว่ามีทริคในการเดินสำเพ็งยังไงนะคะ ให้ได้ของถูกแล้วก็ต้นทุนเราน้อยลงนะคะ
สำหรับทริคนะคะในการเดินสำเพ็งที่เราจะแนะนำก็คือ 1 ควรจะเดินให้รอบๆก่อนเนาะเพราะว่าสำเพ็งน่ะมีของเยอะก็จริงแต่ว่าของบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกันนะอย่างเช่นเราอาจจะไปเจอของที่ถูกใจร้านนึงแต่เราอยากได้สินค้าเนี้ยเยอะๆร้านเนี้ยอาจจะส่งให้เราสักประมาณ70แต่ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเราก็จะเจอของแบบเดียวกันหลายๆร้านซึ่งร้านอื่นอ่ะเขาอาจจะส่งให้เราแค่65 บาทเพราะฉะนั้นน่ะเดินให้ทั่วก่อนเนาะแล้วก็จำไว้ว่าเราอยากได้อะไรร้านไหนเราเดินมาแล้วบ้างแล้วราคาแต่ละร้านอะเท่าไหร่แล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะเพราะว่าบางร้านอาจจะส่งถูกกว่านะคะต้นทุนเราก็จะถูกลงด้วย สำหรับข้อ2นะคะที่ข้อที่2ก็คือว่าร้านบางร้านเนี่ยเขาเป็นร้านห้างหุ้นส่วนนะคะเวลาเราเดินเข้าร้านเขาเนี่ยเขาก็จะมีป้ายอยู่หน้าร้านอยู่แล้วว่าร้านเขาเนี่ยเป็นห้างหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถต่อราคาได้นะร้านไหนปลีกราคาเท่าไหร่ส่งราคาเท่าไหร่ก็คือเขาก็จะระบุไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ต่อราคาแต่ที่ของเราก็คือถ้าอยากต่อราคานะคะลองเดินเข้าไปหาร้านใหญ่ๆที่ไม่ใช่ห้างหุ้นส่วนเป็นร้านแบบร้านเขาเองแล้วหรือไม่ก็เป็นร้านที่เป็นแผงลอยนะคะร้านพวกนี้อาจจะแบบไม่ได้มีของให้เราเลือกเยอะมากแต่ว่าเราสามารถต่อราคากับแม่ค้าหรือว่าพ่อค้าร้านนั้นได้นะคะก็คืออาจจะลองอ้อนๆเขาหน่อยว่าเนี่ยเราซื้อเยอะนะคะแบบลดให้หนูอีกนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะได้ราคาสินค้าที่ลดลงอีกสัก5 บาท10 บาทนะคะมันก็จะเป็นการลดต้นทุนเราไปด้วยเนาะ
10 บาท อันนี้ของตัวเองแล้วนะคะ ไม่ใช่อะไร อันนี้เซลล์นะคะเซลล์ ได้ถ่ายไปยัง น่ารักไหมน่ารัก ของหัวโตตาโต เอ๊ะอย่างไร ส่งชิ้นละ10 บาทนะคะ แต่ขั้นต่ำต้องซื้อ12 ชิ้นคือเอาไปขายชิ้นละ20 บาทได้กำไรแบบสุดๆ สร้อย10 บาทค่ะ สำหรับวันนี้เราก็กลับมาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ขายของกันนะคะและสำหรับใครที่อยากไปลองเดินสำเพ็งกันดูนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ พกเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
ไหนดูสิมีอะไรน่าเสียตังค์บ้าง อุ้ยอันนี้ก็ดี อุ้ย อันนี้ก็ดีทำไงดีเอางี้ดีกว่า ทักแม่ค้าไปเลย ส่งวันส่งเด้อ พอดี มันจะไปทันเที่ยวอยู่นะ ได้ของแล้วนะน่ารักมากเลย ดูสิ น้องน่ารักไหมเดี๋ยวลองใส่ก่อน มันดีนะทุกคนมันแบบน่ารักเขาไม่ นะคะสวยมากๆเลย
และเราก็ยังมีขั้นตอนกระบวนการจัดซื้อภายในบริษัทมาให้รับชมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง
กระบวนการจัดซื้อนะคะก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนแรกนะคะก็คือการรับรู้ถึงความต้องการในการสั่งซื้อ หรือว่าก็คือการที่ใครสักคนนะคะต้องการสินค้า ถ้าหากเป็นองค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆอะค่ะผู้ที่มีหน้าที่ในการขออนุมัติซื้อเนี่ยจะนำข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าจากรายงานระบบควบคุมสินค้าคงคลังแล้วก็เอามาตรวจสอบกับข้อมูลด้านการตลาดของฝ่ายจัดซื้อ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับจำนวนที่สั่งของ ราคา ช่วงเวลาตั้งแต่สั่งซื้อจนถึงกำหนดรับของ จากนั้นนะคะก็จะมีการจัดทำใบขออนุญาตซื้อหรือว่าใบ PR นะคะ โดยเอกสารนี้เนี่ยจะต้องให้ผู้ที่มีอำนาจเนี่ยเซ็นอนุมัติเท่านั้น ในกรณีที่เป็นของใหม่ที่องค์กรเนี่ยยังไม่เคยดีลมาก่อนนะคะ ก็จะต้องมีการขอเอกสารต่อไปนี้ก็คือ 1. RFQ เอกสารขอเสนอราคา 2. RFP เอกสารขอลักษณะหรือคุณสมบัติหรือสเปคของสินค้าค่ะ 3. RFI จะเป็นเอกสารที่ทางองค์กรเนี่ยขอให้ซัพพลายเออร์ส่งข้อมูลของบริษัทตัวเองมาให้ 4. RFB จะเป็นเอกสารเชิญชวนให้การประมูลนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการระบุรายละเอียดการสั่งซื้อ ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนที่มีการระบุรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ถูกต้องและชัดเจน โดยให้ฝ่ายจัดซื้อนะคะ มีส่วนร่วมในขั้นตอนการกำหนดสเปค กับผู้ที่ต้องการสั่งซื้อสินค้า เพื่อที่ครั้งต่อไปนะคะ เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าที่ผิดแปลกไปจากเดิมเนี่ย ก็จะได้ช่วยสแกนเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย ขั้นตอนที่ 3 การเลือกซัพพลายเออร์นะคะ เมื่อใบเสนอซื้อนะคะ ได้รับอนุมัติแล้ว แผนกจัดซื้อเนี่ยจะดำเนินการเลือกซัพพลายเออร์ที่เหมาะสม แล้วก็ตรงตามเงื่อนไขมากที่สุด อาจจะเป็นซัพพลายเออร์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก็จะมีความคุ้นเคยกับองค์กรเป็นอย่างดี รู้ขั้นตอนในการทำงาน ทำให้สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็จะมีข้อเสียที่ว่าองค์กรเนี่ยจะตัดโอกาสเจอซัพพลายเออร์ที่มีศักยภาพมากกว่าได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ การตัดสินใจราคาและเทอมการค้า ขั้นตอนนี้นะคะก็จะมีการขอให้ผู้ขายหลาย ๆ แห่งนะคะ มาแข่งกันเสนอราคา ซึ่งองค์กรเนี่ยก็จะซื้อคนที่ประมูลถูกสุด แต่ก็จะเหมาะกับสินค้าที่มีสเปคเป็นมาตรฐาน หรืออาจจะเป็นการนัดมาเพื่อเจรจาต่อรองราคากัน ขั้นตอนที่ 5 นะคะ คือการออกใบ PO ซึ่งเป็นการสั่งซื้อสินค้าตามใบ PR เสนอ โดยจะมีการจัดทำใบสั่งซื้อรวมสำเนา 5 ฉบับนะคะ เพื่อใช้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ฉบับแรกเนี่ยค่ะก็คือการส่งให้ซัพพลายเออร์ที่ทำการสั่งซื้อ ฉบับที่2นะคะก็คือส่งให้แผนกตรวจรับของเพื่อใช้ตรวจสอบกับของที่ได้รับ แล้วก็ใบส่งของที่ได้รับจากซัพพลายเออร์ ฉบับที่3นะคะก็คือส่งให้แผนกที่เสนอซื้อเพื่อแจ้งให้ทราบว่าได้จัดซื้อให้ตามต้องการแล้ว ฉบับที่4นะคะก็คือส่งให้แผนกบัญชี เพื่อให้ตรวจสอบกับใบกำกับสินค้า ใบบิล เพื่อชำระเงินให้กับซัพพลายเออร์ ฉบับที่5นะคะก็คือส่งให้แผนกจัดซื้อเก็บไว้เป็นหลักฐาน ในขั้นตอนนี้นะคะ เราควรจะระวังเรื่อง emergency order ด้วยนะคะ ก็คือเป็นการข้ามขั้นตอน ให้เนี่ยแผนกจัดซื้อนะคะ สั่งสินค้าไปก่อน แล้วค่อยออกใบ PO หรือว่าจะเป็นการอ้างดำเนินการขอเอกสารทีหลังนะคะ ด้วยแบบว่าสินค้าเนี่ยต้องการใช้อย่างเร่งด่วนอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งนั่นนะคะจะทำให้รายการสินค้านะคะ จะไม่ถูกบันทึกอยู่ในระบบ เมื่อปิดเล่มนะคะ จะมีปัญหา ซึ่งนั่นนะคะอาจจะทำให้เกิดการทุจริตขึ้นได้นะคะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ คือการรอของ การสั่งซื้อในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีช่วงเวลาในการรอคอยสินค้า ซึ่งการติดตามสถานะสินค้านะคะ เป็นเรื่องปกติของผู้ซื้อ โดยนิยามสถานะจะมี 2 คำด้วยกันก็คือ 1 นะคะ follow up การติดตามสถานะสินค้าเป็นปกติ อย่างเช่น อีก 2 วันของจะมาส่ง ก็จะมีการส่งเมลมาถามเพื่อยืนยันว่าสินค้าจะมาถึงตามวันเวลาที่กำหนด 2. Expediting นะคะ คือการเร่งรัดนะคะ ผู้ซื้อหรือองค์กรเนี่ยอาจจะได้รับข่าวว่าสถานการณ์ของบริษัทซัพพลายเออร์นะคะ ตอนนี้มีพนักงานทำการประท้วงอยู่ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ในสินค้านะคะ delay ทางผู้ซื้อเนี่ยอาจจะต้องมีการกดดันซัพพลายเออร์ให้มาส่งสินค้าให้ทัน ขั้นตอนที่ 7 นะคะ การตรวจรับ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนที่สินค้าเนี่ยเมื่อถูกนำมาส่งที่หน้าโรงงานนะคะ สินค้าเนี่ยจะต้องถูกตรวจรับโดยแผนกจัดซื้อ และก็แผนกที่ทำการสั่งซื้อสินค้านะคะ เพื่อทำการตรวจสอบคุณภาพ แล้วก็ปริมาณ แล้วก็เอกสารของสินค้าว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ แล้วก็สินค้านะคะ พร้อมใช้งานไหม หากสินค้ารายการใดนะคะ คุณภาพไม่เป็นตามที่ต้องการ ผู้ขายเนี่ยก็จะเซ็นรับคืนไป แล้วก็แก้ไขเอกสารรายการรับสินค้า ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมีข้อควรระวังอย่างเรื่อง ที่องค์กรเนี่ยจะมีการแต่งตั้งกรรมการทำหน้าที่ตรวจรับสินค้าทั้งปริมาณและก็คุณภาพนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งนะคะควรจะเปลี่ยนอยู่เสมอ แล้วก็ควรจะมีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายที่เสนอซื้อ ร่วมเป็นกรรมการตรวจรับด้วย เพื่อป้องกันการทุจริต แล้วก็ได้ของตามที่ต้องการค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 8 เคลียร์ใบแจ้งหนี้ แล้วก็บันทึกรายการสินค้า การตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับการจัดซื้อ แล้วก็ทำใบสำคัญสั่งจ่ายนะคะ แผนกจัดซื้อเนี่ยจะตรวจสอบเปรียบเทียบใบสั่งซื้อว่ามีราคาเท่ากับใบแจ้งหนี้ที่ทางซัพพลายเออร์เป็นผู้ออกหรือไม่ ในกรณีที่ไม่มีปัญหานะคะ ก็จะส่งให้แผนกที่เกี่ยวข้องดำเนินงานต่อไป อย่างเช่นแผนกบัญชีหรือว่าแผนกการเงิน แต่ถ้าหากราคาในใบแจ้งหนี้นะคะ ไม่ตรงกับใบสั่งซื้อ จะต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็อาจจะมีการแก้ไขเอกสาร เมื่อทุกอย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็จะมีการอัปเดตสถานะต่างๆ เช่น ได้รับสินค้าแล้ว รวมถึงมีการจัดเก็บไฟล์ต่างๆของ PO เพื่อนำมา Spend Analysis ต่อไปค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ